ปาติโท สวยงามครับพี่น้อง บั้งไฟที่เฮา สิไปส่งนะครับ นี่ท่านได้เตาะกงนะครับพี่น้องอัดเรียบร้อยนะครับ ล้ม ติดกงเรียบร้อยนะครับ
ติดตามส้มตอนต่อไปครับไปจุดบั้งไฟ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็พบกับคายซีกับพีคือเก่านะครับ ครับต่อจากคลิปบางหัน
พี่จำ
คลิปติดลมนะครับ นี่ครับเข้ามาล้อมบั้งไฟนะครับอยู่สถานที่นะครับ บ้านวังมนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมพร้อมนะครับที่จะติดไซนะครับพี่น้อง นี่ครับทางต่อมกำลังตัดไส้เขียวนะครับ
ลูกแต่ไอ้ตอมว่างนี้นะ
นี่ครับ นี่แฮปปี้นะครับ ทั้งต่อมทั้งตีทั้งโน้ตนะครับ นี่ครับสถานที่จุดของเรานะครับโล่งครับ นี่ พร้อมนะครับ นี่ครับ เอามาลองนะครับ นี่สร้างแฮปปี้ครับ
ลองไฟดี
ก่อนจะจุด
เอาละครับ
เอาไหม ลองไฟไหม
อ๋อมีทาบักแสนบ่
เออ ผลไม้บ่ เบิ่งสีหุ่น
ครับ
อย่าหยุดแล้วครับ
อันนี้ลองตามครับเป็นคนจุดบางแรกนะครับบางแถวสีรองนะครับ
ตอมดีขนาด
เอาป่ะ
สวยงามครับพี่น้อง มาติดตามตอนล้มครับว่าสิกลางหรือมีกลางนะครับ กลางสมบูรณ์ครับ กลางสมบูรณ์นะครับอันนี้เป็นบั้งซี่หุ่นนะครับ นี่ครับ กล้องกันไปคอยจะโฟกัสนิดหน่อยนะครับ นี่ สวยงาม นี่ครับ สุดยอดครับสังตอมครับจุดบังแรก นี่ครับ
เจอเงาสุดยอด สี่หุ่นครับเจอเงาครับ
สี่หุ่นนะครับ นี่กำลังลงมาเลยครับ นี่ กล้องก็ไม่ค่อยจะโฟกัสนะครับ นี่ครับหมุนลงมาสวยงามครับกลางสมบูรณ์นะครับ ที่เป็นอันตรายครับติดลมพร้อมนะครับ นี่ สวยงามครับ
ต้มน้ำ
นี่ครับ สถานที่ของเราคือมีคอยนะครับ
ว้าว
เป็นที่โล่งครับ
ผ่านพี่ดี ผ่าน
เป็นที่โล่งครับมีคอยเป็นอันตรายนะครับ
จุดนี้
นะครับทางตีครับ
ว่า จะเยอะปีนลงคือหมอหน้าเนาะเงินแน่นอน
บังต่อไปครับเป็นห้องสังโนดครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
โอ้ย สังโนด
เขียวมีไงครับเขียวมีไง
เอาละครับ
ขี้สายน่ะ
นะครับตอนนี้สังใหญ่เฮากำลังเลือกบังครับเลือกบังจุดนะครับ
คือมีได้ข่อยบัง บ่หลำเลยมากูมีเห็นนี่ บ่หลำมีเห็น
นี่
นี่ครับมาแล้วครับอีกสังหนึ่งครับสังเต่าครับ สังเต่ามีรูเหลืองนะครับ
พูด
นี่ครับสังใหญ่เฮากำลังสีเริ่มจุดแล้วครับ อันนี้เป็นหกหุ่นนะครับ สวยงามคือเดียวครับ นี่ เรียบร้อยครับ ล้มกลาง สมบูรณ์ครับ
เด้อจุดนะจุดนะเดี๋ยวจุดไป
ล้มกลางสมบูรณ์นะครับ สวยงามคือเดียวครับ ผ่านทุกบังนะครับ ตอนนี้ที่เรามาลองนะครับผ่านทุกบัง
ดึกเซลดึกหาคุณบอก
ครับสังต่อไปครับเป็นสังแฮปปี้นะครับ บังต่อไปนะครับ
เฮ้ยถ้าบางนั้นลูกสุดก้อนจุด โอ้นิ่งขนาด
นี่ สวยงามครับหกหุ่น คือเก่าครับ นี่สังแฮปปี้กับสังต่อมครับ
ไปดื้อเฮือนงาม
อันนี้เป็นบั้งมีติดลมนะครับ
กงปิ้นครับ
แบบหมุนลงมานะครับ ปิ้นลงมา
เพื่อเขามีจุดปกติ
โตลมครับ
โยนลงปากกระทุนบ่
นะพี่คือบ้าน
ครับตอนนี้ก็เปลี่ยนสถานที่นะครับ เคลื่อนไปอีกนะครับตอนนี้มันคือบ้านนะครับ
ก็ไฟดิ
โอเคครับติดตาม ตอนย้ายหอดมองแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็ ย้ายทีมาเรียบร้อยนะครับเคลื่อนมาจากมองหันนะครับย้ายมา เพื่อที่สิไก่หมู่บ้านนะครับยามมันตก นี่ครับ บรรยากาศก็ น่าท่องเที่ยวครับแถวนี้ สวยงามครับ นี่ช่างแฮปปี้นะครับ ช่างต๋อม ช่างเต๋าช่างตีแล้วก็ช่างโน้ตนะครับ ตอนนี้ช่างแฮปปี้กำลังสีเริ่มจุดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ช่างแฮปปี้สร้างคอนเทนต์อีกแล้วนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ช่างแฮปปี้สร้างคอนเทนต์อีกแล้วนะครับ
โอ้ ลงเดียวก่อนนะ
ช่างแฮปปี้สร้างคอนเทนต์ครับ
มันเปลี่ยนไปเลย
ทางมันดิน
นี่
หรือหอยมันไป
ตอม อ่ะ
มาดูครับ
ไปเบิ้งครับไปเบิ้งครับ
มีหลม
มันเป็นไปเลยครับไปเบิ้งนะครับ
นี่
เงี้ยจอหูนี่บ่ กงฮัก
เปลี่ยน
สร้างคอนเทนต์อีกแล้วนะครับช่างแฮปปี้
เปลี่ยน
ตาเบิกยิบ
เปลี่ยน
เอา ตอม
นี่ว่าไปตีกล้องมันก็มีไฟเชื้ออยู่แข็งหรือว่า เบื้องก่อนแล้วยันเต้นลงไฟดู
ต่อไปสังกุนอบครับ
ครับ อันนี้เป็นบั้งไฟข้างซ้ายนะครับ เป็นบั้งผมนะครับ เดี๋ยว เอาไฟกัน ท่าก็ไฟก่อนนะครับ ครับ อันนี้เป็นขนาด4หุนนะครับ เพื่อสนใจติดต่อมาได้
เชิงรู้แต่มีเสนอ มีแล้ว ยันเต็มใช่ไหม
อยู่เราดีขนาดบางแสนเราอย่างนี้เนาะไม่มีเลยก่อน
ปล่อยแบบไม่เอาบาน
แบบไม่เอาบาน
ความรู้สึกเป็นไงล่ะครับ
สุดยอดครับ สุดยอด เจอเง่าครับ ล้มกลางสมบูรณ์ครับ ผ่านทุกบัง
ไปแล้ว
นี่ครับ สวยงามครับ ความรู้สึกครับช่างแฮปปี้บังเมื่อกี้
มันคือแห้งเลยพี่ตี
มันล้ม จักเป็นเพลือ มันจะปีนไปเอง
หูใหญ่กว่าเก่า
มันล้มไป ก็ไม่น่าน้อยแต่ควายกว่าเก่า ที่คุณบ่ ไอ้หุ่นน้อย เสียงดังกว่านี้บ่
นี่ครับ สถานที่สวยงามครับ นะครับผู้สาวก็มานะครับ
มันมีตุ้ยเรื่องผู้สาวบ่
นี่ครับ สอบผู้สาวนะครับผู้บ่าว มานั่งดินครับมาเที่ยวนะครับ นี่สวยงามครับมาครับมาบังสุดท้ายนะครับเป็นบังของช่างต๋อมครับขนาดหีหุ่นเอ้ยขนาด6หุนนะครับ มีติดลมครับ เบิ่งครับ สวยงามครับพี่น้อง แบบมีติดลมนะครับ นี่
มันแล้วเหรอ
อันนี้เป็นบังมีสมบูรณ์นะครับ อัดแล้ว บังมันสีออกนะครับอาการก็เลยเป็นแนวนี้นะครับ นี่ครับหมุนลงมา นี่สวยงามครับ นี่สวยงามครับ ความรู้สึกครับ
สุดยอดครับ มีมาตรฐานก็แล้วครับชุดนี้ บั้งไฟมีสมบูรณ์ครับ
บั้งไฟไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเพราะว่า อัดออกมาแล้วมันสีนะครับก็เลยว่าเอามาลองเบิ่งขี้เก๋นะครับ
บั้งไฟมีผ่านมีปล่อยครับ
ครับบั้งไฟมีผ่านนี่เฮามีสามารถที่สิเอาออกไป ปล่อยหรือว่าไปขายได้นะครับ ก็เลยเอามาลองเบิ่งนะครับ ครับทั้งหมดเฮามาจูด5บังนะครับ ก็ สุดยอดครับ ตอมถือกล้องหน่อยปิดคลิป ปิดคลิปโอ้ ปิดคลิปครับ ทั้งหมดนี้ก็เฮาเอามาลอง5บังนะครับ ที่ว่าบังมันมีค่อยสมบูรณ์แล้วก็ว่ามาลองขี้เก๋นะครับว่า เป็นนั่นเลยนะครับเฮาอัดส่ง แบบว่าถ้ามีคนสั่งมาเฮาอัดส่งแบบสดๆเลยครับ ครับเฮาเอามา5บังนะครับมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อสนใจนะครับ ที่สิสั่งหรือว่าสนใจสิเอาไปจูดงานบุญนะครับ เชิญติดต่อมาได้หรือทางเฟซหรือว่าเบอร์โทรนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับเฮารับทุกรุ่นครับ4หุน6หุนเฮารับครับ กะคลิปทาง YouTube นะครับฝากติดตามฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง ทั้งหมดนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ